ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะก็มั่นใจค่ะสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ควบคุมได้ย้ำประชาชนค่ะช่วยกันเฝ้าระวังพบเหตุแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ทันทีค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายเดชาเรืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีว่าที่ร้อยตรีสราวุธกรจิระเจริญนายอำเภอบ้านบึงและหน่วยงานในพื้นที่นะคะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมู่ที่สี่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีทางด้านนายธวัชชัยค่ะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าไฟป่านั้นได้สร้างความเสียหายแก่พื้นที่ป่ากว่าหนึ่งร้อยไร่ครอบคลุมในสามจุดในอำเภอบ้านบึงและศรีราชาไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมเพลิงซึ่งคาดว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ในเร็วๆนี้โดยย้ำว่าเหตุไฟป่านะคะอาจเกิดจากหลายสาเหตุรวมไปถึงการกระทำของมนุษย์พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนหลีกเลี่ยงการจุดไฟเพื่อหาของป่าซึ่งจะกระทบต่อสัตว์ป่าสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะในช่วงที่ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังน่าเป็นห่วงทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นเหตุไฟป่านะคะก็สามารถแจ้งได้ที่เทศบาลอบต.อำเภอหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมสายด่วนโทรหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้นำกำลังและก็เครื่องมืออุปกรณ์เข้าควบคุมสถานการณ์ทันทีกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีได้รายงานว่าได้เตรียมความพร้อมของเครื่องจักรกลยุทโธปกรณ์และกำลังพลให้พร้อมปฏิบัติงานตลอดเวลาเพื่อป้องกันการลุกลามของไฟป่าและลดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ค่ะ
สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยทราบจาก อนุรักษ์ <coughs> แวดล้อมที่สองศรีราชาเนี่ยท่านรายงานว่าตอนนี้มันเกิดไฟป่าขึ้นสามจุดนะครับที่บริเวณโค้งดาราศรีราชาบริเวณอำเภอเมืองที่แถววัดวชิรบรรพตแล้วก็บริเวณเม่งทรงที่ บ้านบึงนี้นะครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็ ไฟไหม้เยอะอยู่นะครับกำลังดำเนินการโดยทางป่าไม้เองเจ้าที่ของของป่าไม้เองของท้องถิ่นเองกำลังช่วยกันนะครับโดยเฉพาะ ของเราที่ผมยืนอยู่เนี่ยกำลังตัดไฟอยู่เพราะว่าไฟเนี่ยมันลามจากบนภูเขาลงมาข้างล่างนะฮะไม่ใช่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับซึ่ง ทางเจ้าที่ป่าไม้เราก็ดำเนินการกำจัดไอ้ขีดวง ขีดวงไฟอยู่ไม่ให้ลามไป มากขึ้นนะครับแจ้งได้เลยฮะทั้งท้องถิ่นเองทั้งอำเภอเองแล้วก็ทางจังหวัดเองซึ่งเรา ศูนย์โรงเรียนสำรองธรรมเราก็มีหนึ่งห้าหกเจ็ดนะฮะอำเภอเราก็มีนะครับซึ่งขอให้บอกกันนะครับเพราะบางที พอเราบอกช้าไปเนี่ยมันลามไปขึ้นเขากลางเขาแล้วแล้วก็ทำไม่ทันนะครับแล้วก็อันนั้นเป็นวิธีการป้องกันนะแต่วิธีการที่จะไม่ให้เกิดเลยก็คืออย่าอย่าขึ้นไป จุดไฟหานกหาหนูหาผักป่าอันนี้ขอขอร้องกันในช่วงนี้